ปุ้มปุ้ยตอบกลับทันทีหลังชาวเน็ตตำหนิน้องไซอัลบลูแบ่งขนมให้น้องหมาแล้วหยิบเข้าปากตัวเอง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของปุ้มปุ้ย พันธิพาและหนุ่มกวินที่ตั้งแต่ปุ้มปุ้ยยอมเปิด หน้าน้องไซอัลบลูลูกชายฝรั่งน้อยของคุณแม่ก็ทำเอาหลายคนใจละลายไปกับความน่ารักสดใสของน้องทำเอา แฟนคลับต่างก็เอ็นดูในความน่ารักของน้องไซอัลบลูไปตามๆกัน ล่าสุดใน TikTok แก๊สแพนทิปอซึ่งเป็น TikTok ของปุ้มปุ้ยได้เผยคลิปที่ทำเอาใจละลายเมื่อปุ้มปุ้ยเผยให้เห็นนาที น้องไซอัลบลูแบ่งขนมให้น้องหมาทานคำแรกป้อนให้น้องหมาคำต่อมาป้อนให้ตัวเองบางทีน้องหมาก็ทานขนมที่ ตกพื้นบ้างเอาศีรษะมากายน้องไซอัลบลูบ้างเป็นความน่ารักสุดๆของการเลี้ยงลูกให้โตไปกับสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน ที่ดีต่อกัน อย่างไรก็ตามได้มีคนเข้ามาสอบถามว่าเด็กกินอาหารกับน้องหมาแบบนี้จะอันตรายไหมเพราะมี plan จะเลี้ยง ลูกคู่กับน้องหมาเหมือนกันซึ่งปุ้มตุ้ยบอกว่าเท่าที่ทราบการเลี้ยงเด็กคู่กับสัตว์เลี้ยงจะพัฒนาภูมิคุ้มกันของเด็ก เรื่องความสะอาดอาจจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่น้องก็แข็งแรงยังไม่มีปัญหาอะไร